สวัสดีจ้า กำลังมาดู ผักบุ้งที่เพาะไว้วันก่อนนะคะ เพาะผักบุ้งไว้กินเอง ไม่ต้องซื้อผักแพง ปลูกแบบไร้ดิน นี่จะไม่มีดินเลยนะคะ คือใช้ขุยมะพร้าว ใช้ขุยมะพร้าวกับ กับเขาเรียกว่าอะไร กับมะพร้าวที่เขาตัดเป็นแบบนี้แล้ว แช่น้ำค้างคืน แล้วก็เอามาลงเลยนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำ ก็จะเป็นน้ำแต่แต่ไม่เยอะ เนี่ย คือเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเข้าบ่อย ผ่านไปหนึ่งคืนแตกรากแล้ว แตกราก มานิดนึงขาวๆ นี่จะเป็นเพื่อนดู นี่นะคะ นี่เนี่ยขาวๆเนี่ย เห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ แตกรากแล้ว ผ่านไปหนึ่งคืน ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นสะระแหน่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสะระแหน่ โอ้ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นสะระแหน่ เอามาชำไว้ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะแตกรากให้ไหม ปลูกไว้ เอาเผื่อไว้ใส่อะไรใส่ลาบ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยก่อนนะคะ ช่วงนี้ผักไทย วันก่อนนั้นคือลงผักกวางตุ้ง กินกวางตุ้งทุกวัน คราวนี้ก็เลยลงผักบุ้งบ้าง ลงไว้แค่สองถาดนะคะ ผักบุ้ง ทดลองดู ทดลองดูก่อน ถ้าได้ผลดีก็ค่อยลงเยอะ นี่ก็จะเป็นมะระพอได้เก็บกิน เก็บกินอยู่เรื่อยๆ เป็นมะระขี้นกนะคะ เนี่ยมะระขี้นก กินยอดเขามั่งกินลูกเขาบ้าง แต่เป็นยาไม่ต้องซื้ออยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อกรีนโอ๊กของเรา กรีนโอ๊กสองกล่อง มุมนี้ มุมนี้สองกล่อง แต่ไม่มีโรงเรือนนะคะ ปลูกไว้ ไม่รู้จะงามแค่ไหน อันนี้จะเป็น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ค่ะ นี้พาเพื่อนๆเดินชมสวนนะคะ มีพริก นี่ก็จะให้ดูอันนี้ เดี๋ยวนะ ต่างแป๊บ นี่คือต้นกระเจี๊ยบ จะบอกว่ากระเจี๊ยบนี่คือ ซื้อกิ่งเข้ามาจากแมคโครนะคะ ที่ว่าเขาขาย เขาขายแบบเป็นถุงเอาไว้ทำกับข้าวอะ เวลาใครจะไป ขายเป็นถุงเป็นแพ็ค แพ็คไม่กี่บาท ทีนี้ก็เลยซื้อมา มีอยู่ กี่กิ่งอะ สองสามกิ่งมั้ง สองกิ่ง แล้วก็ตัดมาไปชำน้ำ ชำน้ำแล้วเขาก็แตกราก แตกรากเสร็จก็เลยเอามาลงดิน เนี่ย ลงดินจนเขาโตขึ้นประมาณนี้ ตรงนั้นก็อีกต้นหนึ่ง สูงประมาณนี้เหมือนกัน เอาปลูกไว้ ไว้กินอะไรนะ กินฝักเขาเหรอ เรียกฝักใช่ไหมนั่นแหละ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ปลูกไว้กิน มีสองต้น เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นงามดี เดี๋ยวอาจจะตัดยอดเข้าไปชำน้ำอีกทีหนึ่ง พอแตกรากก็ค่อยๆขยายไปนะคะ คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ เช้าวันเสาร์ นี่เป็น เอ่อ กะเพรา ตัดกินบ่อยเลยกะเพรา คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ ก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ